แล้วก็ขยำใช่ไหมจ๊ะอ้าวไม่หั่นเหรอจ๊ะ
ไม่หัน
โหน่ากินอะวันนี้เสือร้องไห้ แม่จะร้องไห้เอาน้ำตาจะไหล
สวยนะเนื้อก็สวยนะ
โยนทำอะไร
เอาก็ยกยกเยอะเกินไปไงที่รัก อยากกินข้าวเหนียวหินไหม
เธอนี่เขาก็จะร้องไห้เหมือนกันนะเนี่ย ดำขนาดนี้จริงๆไม่ใช่แค่เสือหรอก
อ่าทุกคน จำได้ไหมครับอยู่ตรงนี้ปลูกผักแล้วนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าเมื่อวานแบบฝนตกหนักมากนะครับทุกคนสงสารนะหลายต้นอาจจะตายหมดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ายังเกิดอยู่นะเห็นไหมครับนี่อันเล็กๆนี่นี่เห็นไหมครับอันนี้ไม่ใช่ยานะ เริ่มจะเกิดอยู่นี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 ่เห็นไหมครับครั้งที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนผมก็เอามาเม็ดกำนึงอ่ะรัดไว้อยู่ตรงนี้หมดใช่ไหมครับแต่ว่าเกิดมาแค่นิดเดียวเองสวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับเมื่อวานนะครับทุกคนผมก็นอนไม่หลับก็เลยอ่านคอมเมนต์เรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็มีคนเขียนคอมเมนต์ว่าอยากรู้ว่าผักของยุนเป็นยังไงบ้างผักโตไหมคนนี้จริงๆอยากดูผักเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอยากดูเราใส่หมวก เออเขียนคอมเมนต์ว่าผักของของยุนเป็นยังไงบ้างโตไหมถ้าตายแล้วก็ต้องปลูกใหม่นะเพราะว่าอยากดูแบบยุนกับสมใส่หมวกผมก็ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับปลูกผักนะครับทุกคนต้นผมปลูกใช่ไหมครับตายหมดเลยนะเขาอ่านแล้วนะเคยมีคนบอกว่าถ้าที่บ้านนะเมียรับมีดเก่งอ่ะต้องทำตัวแบบดีๆนะอะไรเงี้ย
แล้วเธออะ
เขาทำตัวดีอยู่แล้วไงเขายังไม่ทำอะไรเลยไม่แกล้งเธอด้วยแล้วก็เมนูในวันนี้นะครับทุกคนเสือร้องไห้นะจ๊ะเนี่ยผมก็ซื้อมาสามแพ็คจริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะซื้อเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับผมก็อยากจะซื้อแบบ
แบบช่างกิโลเอา
ใช่จริงๆอ่ะผมก็อยากจะซื้อแบบชั่งกิโลเอานะครับทุกคนราคาก็ถูกด้วยแล้วก็รู้สึกแบบคุณภาพดีด้วยแต่ไม่มีเลยอ่ะก็ทุกครั้งเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนตอนผมตั้งใจซื้อใช่ไหมครับไม่มีก็เลยซื้อแพ็คมาวันนี้ใช้อันนี้ละกันนะจ๊ะ
ทำไมเธอไม่ใช้ถ่านแพงอ่ะ
อืม
ถ่านแพงอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอะ
ใช้ตอนที่แบบกินอาหารแบบอร่อยอร่อยแบบสุดยอดยอดไงแพงๆไง
สุดยอดยอดสุดยอดก็พอค่ะไม่ต้องสุดยอดยอด
ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนผมก็เอาแอลกอฮอล์มาจุดไฟใช่ไหมครับตอนแรกอ่ะรู้สึกแบบแบบจุดง่ายแต่ว่าจุดไม่นานนะครับใช่ไหม
อืมแป๊บเดียวที่หลังซื้อน้ำมันก๊าซไหมน้ำมันที่มันเคยเห็นคนที่บีบบีบปะบีบบีบใส่ไฟอ่ะ
อย่างเงี้ย เออเออใช่ใช่ต้องซื้อน้ำมันแบบนี้
ที่มันเป็นกระป๋องกระป๋องเล็กๆก็เคยเห็นปะ
ใช่
เอาถ่านแพงสักก้อนไหม
ไม่เป็นไรถ้าอยากจะใช้ใช่ไหม
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ทันเพลงเหรอ
อืม
เอามาเอามาเอามาอันนี้ทันเพลงเหรอดูดิ
ว้ายนี่
เออเออสวยนะลงดิลงดิไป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 ลงดิ ลองดูนะทันบ้านนอกกับทันดีอ่ะแบบต่างกันยังไง
ใช้แค่ก้อนเดียวนะเพราะว่าอะไรวะ มันดับยาก
จ้าคนเก่ง
อันนี้ตำอะไรจ๊ะ
ผักชีเม็ดผักชี
อืม มีอะไรให้เขาทำไหมคะ
เธอ
อืม
ตามไหม
อ่ะ
เธอตามเก่งไหม
ได้ค่ะ
ตามมาตาม
อ่ะ
ให้เสือร้องไห้เหรอ
วันนั้นที่เราเห็นน่ะน่ากินกว่าเนอะ
อืมอันนี้รู้สึกแบบ หมูสามชั้นนะครับทุกคนติดกับมันมาน่ะ
เสือร้องไห้ก็นั่นแหละค่ะ
ติดกับมันมานี่เหรอ
ใช่ค่ะ ต้องทุบด้วยเหรอคะ
วิธีทำให้แบบเนื้อ ไม่เหนียวมากถ้าไม่มีแรงใช่ไหมครับทุกคนต้องคิดถึงคนที่แบบไม่ชอบที่สุดคือหมายความว่าผมผมอ่ะผมคือไม่ชอบที่สุดคือส้มใช่ไหมครับ
เธอ
ตอนผมใช้ใช้แรงเยอะๆอ่ะผมก็คิดถึงส้มตลอดอ่ะตอนกินอร่อยอร่อยหรือว่าตอนแบบสนุกมากจะคิดถึงแบบแฟนใช่ไหมครับโอ้ยอยากจะมากินด้วยกันอยากจะไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าผมมาไม่ใช่นะครับทุกคนตอนกินอร่อยอร่อยแบบสนุกมากอ่ะผมก็ไม่คิดถึงใครเลยผมก็สนุกคนเดียว แล้วก็ตอนใช้แรงใช่ไหมครับคิดถึงส้มตลอดจะได้แบบแรงเยอะ
โอปป้าที่หุงข้าวเหนียวบ่อยที่สุด
แล้วก็ทุกคนถ้าคนที่อยู่อีสานแล้วก็มีลูกสาวกำลังแบบอายุพอดีแต่งงานอ่ะแล้วก็อยากได้แบบลูกเขยคนต่างชาติอ่ะเขียนคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับ
<laughs>
อาจจะ ปีหน้าจะว่างมั้ง
เดี๋ยวเธอ ลีลาจังวะ <laughs> ทำนู่นทำนี่ลีลาจริง
เธอทำอันนี้ให้เขาได้ไหม
อะไรจ๊ะ
ทำห้องครัวข้างนอกให้เขาได้ไหม
ตังมาสิคะ
เอาโตเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอาดอ
เอา เมื่อกี้เธอไม่เข้าใจเหรอ
<laughs> ไม่เข้าใจว่าเธอพูดอะไร
เอาโดผมคิดว่าถ้าผมมีห้องครัวข้างนอกใช่ไหมครับผมอาจจะแบบสุขภาพดีกว่านี้ก็ได้นะ
<laughs>
แต่ว่าผมก็แบบไม่ไม่ฟ้องแม่แค่บอกเฉยๆไม่อยากได้เลย
หน้ามึงอยากได้มากเลย <laughs> แล้วก็ขยำใช่ไหมจ๊ะเอาไม่หั่นเหรอจ๊ะ
ไม่หันย่างก่อนเดี๋ยวค่อยนี่ไง
อ้าวจริงดิแล้วให้เขารับมีดทำไม
อืม ไม่ใช่ย่างแล้วก็ต้องหั่นอีกอ่ะอย่างนั้นเป็นย่างย่างนะดิถ้าหั่นบางๆก่อนนะย่าง
อืม
อืม
โอ้น่ากินอะวันนี้เสือร้องไห้ แม่จะร้องไห้เอาน้ำตาจะไหล
แม่รู้ไหมครับทำไมเรียกว่าเสือร้องไห้
ก็มันอร่อยเป็นเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุด
เห็นไหมแม่ก็คิดเหมือนเขา
ไม่ได้คิด มันจะมีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าบ้านเราเนี่ยไม่ต้องซื้อกล้วยกิน
สวยนะเนื้อก็สวยนะจริงๆอะวันนี้ผมก็ซื้อเนื้อมาเพราะว่าแบบเบื่อหมูมากนะครับทุกคนจริงๆผมชอบกินหมูที่สุดแต่ว่ากินเยอะเกินไปก็เบื่อเหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าทำไมเขารักเธอที่สุดอยู่ด้วยกันตลอดทำไมไม่เบื่อจัง
เมื่อกี้ยังเกลียดเขาอยู่เลย เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เกลียดเอาไงกันแน่
ผมมาอ่านคอมเมนต์ทุกคนทุกวันเลยนะครับแต่ว่าทำไมไม่เบื่อทุกคนเลยผมก็ยังงงๆเลย
จ้าเพราะ
ผมก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ดูขิงดิ ดูขิงดิขิง
กำลังจะกำลังจะโพสต์สวิตกับเนี่ย เอฟ ซี ว้าหอมนะ แต่คิดคิดทำไปแล้วทำไมแบบ ไฟขึ้นเหมือนเดิมอ่ะ
เพราะว่าน้ำมันน้ำมัน
เธออยู่ตรงนี้
น้ำมันมันหยดค่ะ เขาก็จะร้องไห้เหมือนกันนะเนี่ย ดำขนาดนี้ จริงๆไม่ใช่แค่เสือหรอก
<laughs>
เธอมันได้ปะเนี่ย กินได้ปะเนี่ย
กินได้ตรงตามตามมาตั้งใกล้ตัดออกไงเหมือนเบื้องหมูปิ้งไง
อ๋อเหรอ ระวังคว่ำนะคะ หล่นนะคะ
เดี๋ยวเขาเขาก็ตัดอยู่ตรงดำๆให้นะอาจจะไปกินได้
เบื่อค่ะ เบื่อเธอค่ะ
ว่า
ต้องทำอะไรเองตลอดเลยค่ะ น้ำจิ้มจงน้ำจิ้มแจ่วก็ต้องทำเอง
เอ้าเราทำเป็นนะทำไมไม่ทำกินเองสิจ๊ะ
ถ้าเรามีตังค์อะคะเราไม่ซื้อกินเหรอคะ
ถ้าเขามีตังค์แล้วก็เขาก็ทำกินเองจ้า
เอาจริงดิ
เขาเชื่อฝีมือของเองจ้า
งั้นเธอเอาตังค์ของเธอมาให้เขาก็ได้นะ ถ้าไม่ใช้อ่ะ
โหวันนี้ข้าวเหนียวสุกดีนะ
ไหนดูค่ะ เยอะอยู่นะคะเนี่ย
ต้องเยอะดิเห็นไหมวันนี้ข้าวเหนียวไม่แช่ด้วยใช้วิธีของลุงแอบดีมากเลยนะครับทุกคน
เธอพูดอย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ คลิปแล้ว ทุกครั้งที่เธอหุงข้าวเหนียวเธอจะบอกว่าวิธีลุงเอฟดีมากเลย เธอรู้สึกซึ้งกับลุงเอฟเลยนะ
เขาอยากให้บิวเขาดีไงทุกคนอยากจะรู้ว่าวิธีของลุงเอฟคืออะไรกลับไปดูคลิปที่รับหมูนะครับทุกคน
โยน ทำอะไร
เขาก็ยกยกเยอะเกินไปไงที่รัก เธออยากกินข้าวเหนียวหินไหม
เธอนี่ เอาออกดีๆนะ
เออเขาเขาหาทำให้ทำให้
ตรงไหนที่มันติดอะดึงทิ้งไปเลย
เออรู้แล้วรู้แล้วโทษทีขอโทษขอโทษไม่ตั้งใจ
ดีนะ เนื้อไม่หล่นนะ
ดีนะวันนี้แบบข้าวเหนียวไม่แช่นะเห็นไหมถ้าข้าวเหนียวแช่อ๋อโอ้โหกินไม่ได้แล้วว่ะ
ดึงทิ้งเลยค่ะ ดึงข้าวตรงนั้นทิ้งเลยค่ะ
เออเขารู้อันนี้ต้องต้องหั่นบางๆเหรอ
อ่านตะแคงตะแคงเฉลียงเฉลียงบาง
สี่สิบห้าองศาจ้ะ
เธอดูดิแต่ว่ามีเดียมมีเดียมหน่อยนะวันนี้นะ
บางส่วนบางส่วน เพราะว่าข้างนอกจะไหม้อยู่แล้ว เขาไม่สนใจเธอแล้วนะหันไปนะ
อืม อืมเมื่อก่อนนะผมก็ชอบหมูกินในแบบเขียง
เพราะว่ามันได้ฟิลเหรอ
ได้ feel แล้วก็แบบรู้สึกตักไปกินไปอ่ะแต่ว่า แม่กับนัทที่ก็ตกใจไม่มีใครกินแบบข้าวอยู่บนเขียงอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยผมก็ไม่ทำกินมานานแล้วนะครับทุกคนจริงๆอันนี้ต้องกินสไตล์แบบอีสานนะกินเนื้อไปแล้วก็กินผักไปนะ
อืม
แม่อันนี้เอามาจากไหนครับ
ๆไม่แย่ข้างบ้านก็มีไม่ต้องบ้านป้าแจ๋วเออ
ผักชีฝรั่ง อ๋อจริงเหรอครับ
ไม่ต้องบ้านป้าแจ๋วเราหาเลือกไปไกลๆกัน
แต่ปกติเราไปตัดแล้วมันเหลืองไง
เออมันโซ่ตรงนั้นไม่ได้
ช่วงนี้เมนูโอเคไหมครับผมคิดว่าไม่ได้กินอาหารเกาหลีมานานแล้วนะ
ไม่ต้องหรอก
ทำอะไรกินดีนะ
ช่วงนี้ปิดประเทศค่ะ ต้องกินอาหารไทย
วันนี้เราดีนะตอนกินข้าวอะหยุดตกเลยเริ่มแต่เมื่อวานถึงวันนี้เช้าใช่ไหมครับทุกคนโอ้โห
ฝนตก ฝนตกตลอด
เสียงดังมากก็เลยวันนี้คิดว่าเฮ้ยวันนี้กินเสือร้องไห้ไม่ได้แน่ๆยังไหนทานน้ำผักแน่ๆแต่ว่าโชคดีมากเลยขอบคุณพี่โจก่อนขอบคุณพี่โจครับสาธุ
สาธุ
สาธุ วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ขอบคุณเรื่อง
เพราะเมนูนี้เขามาจากคอมเมนต์ไง เอฟ ซีเขียนให้ยุ่นกินเสือร้องไห้ดีอาจจะชอบอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตัวชอบไหม
ชอบครับอร่อยอยากกินเนื้อวัวมานานแล้วแล้วก็ทุกคนอยากจะแนะนำอาหารนะเขียนคอมเมนต์เยอะๆหน่อยนะครับเหมือนเสือร้องไห้อ่ะเนี่ยตามคอมเมนต์ทำแล้วก็ไปอร่อยอ่ะ ปกติเราว่าเป็นไม่รู้จักไงไม่รู้จักว่าอาหารอันไหนอร่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคอมเมนต์อะไรนะคอมเมนต์ว่าทำชิคเฮให้หน่อย
ไม่ค่อยกินอะไรแบบ คืออะไรคะ
เหมือนเป็นน้ำดื่มเกาหลีแต่ว่าข้างในมีข้าวหวานๆอ่ะ
เฮ้ยเขาลบไปแล้วนะคอมเมนต์เนี้ย
ทำไมอ่ะ
อะไรเกี่ยวกับเกาหลีเขาส่วนมากเขาอ่านแล้วเขาลบก่อนเลย <laughs>
ไม่ เขาเห็นแล้วแต่ว่าผมก็ทำไม่ได้เพราะว่าวัตถุดิบเป็นไม่คมนะครับตอนนี้ผมกำลังจะ searching ในอินเทอร์เน็ตอยู่นะถ้าผมหาได้อะผมก็ทำให้นะครับทุกคนรอนะอาหารเกาหลีนะ เมื่อก่อนนะถ้าผมทำน้ำจิ้มใช่ไหมครับ ทำเป็นไม่พอไง
แต่นี้ทำเยอะ
อืมช่วงนี้นะครับผมก็ทำน้ำจิ้มเยอะนะ
ต้องทำเยอะค่ะ
อืมจะได้เป็นเป็นนี่ไง
โอ้มันน้ำจิ้มไม่พอพวกเรากินน้ำจิ้มเยอะด้วย
เช่นอย่างเงี้ยวันนี้มีเหนือประมาณเหลือเหลือประมาณนี้ใช่ไหมครับเหนือแต่ว่าน้ำจิ้มก็จะกินหมดต้องคิดไงหยุดกินดีเปล่าหรือว่าต้องทำทำอีกหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเขาไม่เห็นคิดเลยอะ
เธอก็กินอย่างเดียวไง โอเคนะครับทุกคนวันนี้กินเสือร้องไห้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อยจนร้องไห้เลย
แล้วก็ทุกคนเขียนคอมเมนต์ให้เยอะๆหน่อยนะครับแนะนำอาหารหรือว่าอยากให้ยูนทำอะไรกินนะเขียนคอมเมนต์เยอะๆให้หน่อยนะครับเหมือนแบบอาหารวันนี้นะถ้า เอฟ ซี ไม่เขียนคอมเมนต์เสือร้องไห้อะผมอาจจะไม่รู้ก็ได้เห็นไหมครับเขียนคอมเมนต์ปุ๊บผมก็อ่านปั๊บแล้วก็ทำปุ๊บแล้วก็สุดท้ายกินได้แบบสามคนแบบมีความสุขเลยขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีเจ้าวันนี้อาหารอีสาน หรือเปล่าครับ ก็เลยสวัสดีเจ้า
เจ้านี่มันเหนือ
เอาจริงเหรอครับ